น้ำต้นหน่อยครับ
ผมพยัคฆ์แดนใต้เฟียสปทุมครับ
แพ็กแดนใต้หรือว่าแพ็กแดนเหนือหรือว่าก้องเมธี
ครับ ครับผม
นะวันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่ครับ
113ครับ
113มาสอบตอนแรกเนี่ยเกินไปเท่าไหร่
เกินจุดสองครับ
เกินจุดสองนะตอนนี้ก็เหลืออยู่จุด0.1เนี่ยแหละ
ใช่ครับ
น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลครับทั้งหมดเลย
ก็3 โลนิด
3 โลนิดๆนะวันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่เนี่ย
ๆ113ครับ
น้ำหนักนี้ต่ำสุดหรือยัง
ยังครับ
ยังนะต่ำสุดเท่าไหร่เนี่ย
110ก็ได้ครับตอนคืน
110 กลางคืน110ยังได้นะวันนี้113เจอกับ
ครับผม ยอดกล้าครับ
ยอดกล้านะก็เคยเจอกันยัง
ยังครับ
ยังไม่เคยเจอดูเทปดูฟอร์มมาแล้วเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ดูครับ มีแข้งซ้ายครับ
ฝีมือดีนะช่วงหลังเขาก็ฟอร์มดีด้วยแล้วเราจะวางเกมวางแผนยังไงดีวันนี้
ครับผม ครับผม ก็ตามสไตล์ครับแก้เกมกันบนเวทีครับ
สไตล์ รอจังหวะฝีมือเอา
ครับผม
นะครับก็ที่นี่เคยมาชกยัง
ยังเลยครับ
ยังเลยเหรอ
ครับ
นี่คือไฟต์แรกของที่นี่เลยโอ้แล้วเรา
ครับ
ช่วงหลังได้ชกกลางวันบ้างปะเนี่ย
ก็ ชกเพชรบ้านไร่ครับแล้วก็มาชกกระดูกเหล็กครับ
ได้ชกช่วงกลางวันไหมชกกลางคืน
กลางวันไฟต์หนึ่งครับ
กลางวันไฟต์หนึ่งนะ
ครับกลางคืนไฟต์หนึ่ง
โอเค
ครับผม
แล้วเราซ้อมอยู่ไหนครับ
เฟียสปทุมครับ
อยู่ที
ปทุมธานีครับ
่ปทุมธานีคู่ปล้ำคู่ซ้อมนี่มีใครบ้างเนี่ย
ก็มีอภิเดชครับแล้วก็เพื่อนๆในค่ายครับ
อ๋อเราเก็บตัวมาทั้งหมดกี่วันเนี่ยไฟต์นี้รวมๆแล้ว
3 อาทิตย์ครับ
3 อาทิตย์ได้นะครับผมเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
19ครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
55 56ครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
ฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวา
สูง100
65ครับ
เราชกมวยมารวมๆทั้งหมดกี่ไฟต์ละ
60-70ไฟต์ครับ
ฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับวันนี้
ฝากพี่น้องชาวอุบลช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับวันนี้จะเอาชัยชนะกลับอุบลให้ได้ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับ